อันนี้เป็นแบบ butter ที่มี herbs อยู่นะคะ แล้วก็จะเอามาทานะคะ แล้วเราก็ดมค่ะ มันหอมมากเลยนะ อืมอืม อันนี้คือม็อกเทลนะคะ ชื่อว่า Lemon Berry Lemon Berry อันนี้ก็จะมี Raspberry Strawberry Lemon ดมหน่อย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน The District Grill and Bar นะครับ ที่โรงแรม Marriott ซอยสุขุมวิท ห้าสิบเจ็ด วันนี้เราลองมาทานอาหารที่นี่ดูว่าจะมีเมนูอะไรบ้างนะครับ เมนูแรกที่เราเห็นนี่ก็คือ scallop นะครับ ตัวใหญ่ๆเบ้งๆเลยนะครับ จานเนี่ยหนักมาก ร้อนมาก เพราะว่าเขาเอาหินเนี่ยนะครับ มันใส่ในจาน <laughs> ตอนแรกนึกว่าหอยเต็มจานไม่ใช่นะครับ อยู่แค่สองตัวเองนะครับ ก็เลยทนไม่ไหวครับ เราต้องสั่งอันนี้มาเพิ่มอีกหนึ่งจานนะครับ อันนี้ก็คือ หอยนางรมนะครับ เอา เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ คือหอยนางรมนะครับ และก็นี่ครับอีกจานหนึ่งเมนูเด็ดของที่นี่ครับ ฟัวกราวตับห่านนะครับ ชิ้นใหญ่มาก สัมผัสดูแล้วนะครับ ก็ นุ่มนะครับ แล้วก็หอม เขาเอ่อย่างกำลังพอดีทานเลยนะครับ มาถึงเมนู oyster แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมดูว่าจะหวานหรือเปล่า เนื้อแน่นครับ แล้วก็หวานมากด้วย ตัดกับเลมอนเปรี้ยวๆนิดนึง สุดยอดครับ
ที่นี่อร่อยมากเลยอะอร่อยทุกอย่างเลย
เมนูอะไรที่ชอบบ้างเนี่ยลูก
โฟกาว แล้วก็ไอ้นี่หอย
Scallop ใช่ไหม
ใช่
แล้วคนนี้ล่ะครับ เป็นไงบ้างครับ
กำลังจะ taste Caesar salad นะคะ ทุกคน
มามาแล้วนะครับสำหรับเมนู main course นะครับ จานแรกก็คือเป็น Australian นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเนื้อวากิวนะครับ วันนี้ผมเลือกแบบ medium well นะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าเนื้อที่นี่เนี่ยจะมีความนุ่มฉ่ำขนาดไหนนะครับ
ไว้ไง ลิฟ นั่นแหละ ลี่ ลิฟลี่ลิฟลี่ลิฟลี่ เปล่า นี่อะไร แซลมอน มอนอะไร มอนเต็มเต็มเต็ม อยากเล่า อันนี้อะไร อันนี้ต้องพร้อมกันนะ อันนี้ต้องพร้อมกันนะ อะไร ซีซ่าสลัด
ของโชกุนเป็นเนื้ออะไรครับ
ยู เอส Steak
สั่งเป็นแบบไหนอะครับ
สั่งเป็นแบบมีเดียมแร
มาแล้วครับโทมาฮอกไซส์ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับ วันนี้ผมกะว่าจะทานคนเดียวเลย ได้ชิมโทมาฮอกแล้วนะครับ เนื้อแบบหอมมากแล้วก็นุ่มด้วย คุ้มค่าจริงๆครับ เกลือนิดนึงพริกไทยหน่อยนึง โอ้โห หอมจริงๆ